ใครก็จะทำเหมือนล่ะพี่ชินทำเหมือนก็มันก็ไม่
ก็ดูแปลกดีก็คือแบบว่ามีแบบ
บูลลี่ละฉันต้องบูลลี่
คืออย่างนี้ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสมันได้คล่อมรถเนี่ย มันเบาฮะขยับนิดนึงใช้เอวเลี้ยวได้ ผมขับนะฮะทั้งฝนตกหมาดๆใหม่ๆซึ่งมันลื่นมากเลยแถวนี้
CST Talk นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับแอดมินเมย์อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศชิลๆร่มรื่นนะคะเรามาคุยในเรื่องของการรีวิวยางนะคะ วันนี้ขอนำเสนอรีวิว CM 547 อีกเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้รีวิว 547 ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าคนใช้เยอะขึ้นก็ต้องมีรีวิวดีๆ เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะบอกเลยว่างานนี้มีสาย dark นะคะเพราะว่าเขาบอกว่า CST ยางไม่ดี ไม่ดียังไง ไปดูอ่ะ ไปคุยกับเขาค่ะ ไป อ่ะสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ คุณคือใคร
สวัสดีครับผม สุชินนะครับบรรจงวุฒิ นะฮะเป็น ต้องเรียกว่าหัวหน้ากลุ่มเกียวโน่แล้วกัน
เอ้ยเห็นปะมีดีกรีดีกรีเหรอ <laughs> ดีกรีนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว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 
พี่ชินถามหน่อยวันนี้พี่ชินรู้จักหนูได้ยังไงเนี่ย
ผมก็ดูใน Facebook นะชอบดูเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์อยู่แล้วครับบางทีก็เจอ ยางยี่ห้อต่างๆหรืออะไรเงี้ยเอ้ยผมก็มาเจอ ประชาสัมพันธ์นะประมาณเนี้ย แนะนำยางอะไรเงี้ย ผมดูแล้วเฮ้ยมันแปลกดีฮะไม่เชื่อลองไปหาดู
ใครก็จะทำเหมือนล่ะพี่ชินทำเหมือนก็มันก็ไม่
ก็ดูแปลกดีก็คือแบบว่ามีแบบตั้งแถวกันมามีแนะนำยาง เป็นโมเดลนี้เป็นโมเดลแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นแบบว่ายกไปเฉยๆไงเราไปดูเอาเองแล้วกันครับมันเฮฮา
ไปทำ ไปดูกันเอาเองก็ละ
เฮฮามากจริงๆก็เป็นโอกาสดีนะที่ได้ทดลองยางที่เฮ้ยเราไม่เคยใช้เนาะ เราไม่เคยเป็นลูกค้าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มาบอกต่อเพื่อนๆได้ไงว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียไงใช่ป่ะ
ฉะนั้นวันนี้คุยแบบเรียวๆได้เลยใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
พี่ชินปกติใช้งานรถยังไงรถรุ่นอะไรด้วยอะเจโน่
จริงๆอะที่บ้านอะมีอยู่2คันมี3ด้วยแต่ว่าเอาให้เป็นสกูตเตอร์นะเป็นสกูปปี้ไอกับเจียโน่ นะจะเป็นสกูตเตอร์ตัวเล็กมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไปเที่ยวไกลๆแล้ว แต่ว่าส่วน
แปลว่าเมื่อก่อนก็ใช้มอเตอร์ไซค์สิ
ใช้ ก็ใช้ มาเรื่อยฮะ250 ซีซี300หรืออะไรเงี้ยค่อยๆลดลงมาฮะ
ทำไมล่ะอายุเยอะเฮ้ย
ก็คือ
บูลลี่ละฉันต้องบูลลี่
คืออย่างนี้คือบางทีเราไปเที่ยวหลายๆที่แล้วเรารู้สึกมันตัน ในที่นี่หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่อยากไปนะฮะ คือหมายถึงว่าเราติดบ้านด้วยอะไรเงี้ยเรามีภาระเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะใช้รถไปทำธุระไปจ่ายตลาดไปกินข้าว
ชีวิตประจำวันแหละอะ
ชีวิตประจำวันประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เหมาเลยชีวิตประจำวันแหละ ไม่พ้นทีนี้
ครับ
ยางเมย์มันก็เป็นยาง daily เนาะเน้นแบบการใช้แบบชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ครับครับ
ถามพี่ชินตรงๆเลยว่าใช้แล้วเนี่ยรู้สึก feeling เอา feeling ก่อน feeling การขับขี่แล้วใช้ daily จริงๆเหมาะกับมันจริงๆหรือเปล่า
ตัวของ ยาง standard
อืม
ซึ่งมีหน้ายางที่ 90/90 แล้วหลังเป็น 100/90 มันก็จะรู้สึกหนา
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่า
โอเค
ตัว CM 547ที่ผมได้ลองใช้ดูเนี่ย
อืม อืม
มันรู้สึกบางกว่าซึ่งมันเป็นตัวทับ 70แล้วก็หน้า100
อืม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 
110กว้างกว่าแต่ว่ามัน
อ่า
เตี้ยกว่าแล้วก็ ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสมัน
อืม
ได้คล่อมรถเนี่ย มันเบาฮะเหมือนแบบว่าเราเลี้ยวอ่ะโดยไม่ต้องใช้แฮนด์เลี้ยวมากเลย
มันใช้ยังไงอะไม่แฮนด์เลี้ยว
ใช้ แบบขยับนิดนึงใช้เอวเลี้ยวได้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค มันค่อนข้างที่จะเบา
ครับ
ความนุ่มล่ะความนุ่มความหนึบความกระด้างเป็นไง
ต้องตอบโจทย์เลยฮะตัวนี้
อือฮึ
บ้านผมเนี่ยอยู่บางขุนเทียนย่านพระราม 2เป็นที่รู้กันอยู่ว่าถนนเนี่ยมันจะคาดเดาไม่ได้เลยว่าวันไหนเนี่ยมันจะมีหลุมตรงไหน จริงๆนะครับมีแล้วเขาจะปิดการจราจรฝั่งไหน
อ่ะ อืม
นะฮะเราจะต้องขับไปบนถนนที่มันขรุขระตลอด
อืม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 
ขรุขระตลอด
อืม
บางทีก็เจอฝาท่อมั่ง
อืม
บางทีก็เจอหลุมมั่งบางทีเจอทรายมั่ง
อืม อืม
ที่มาจากการก่อสร้างก็รู้สึกให้ความ
เป็นไง
นุ่มนวล
ยังได้
ลง
นุ่มนวลลงโอเค
นุ่มนวลลงนะครับโดยปกติในเวลาเราขับรถใช้ยาง standard
อืม
มันจะสู้มือฮะเวลาเราโดดเนินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกสู้มือแต่ว่า547เนี่ยลงไปปุ๊บนิ่งเลยฮะ
อืม อ่า
อันนี้ยืนยัน
แล้ว ช่วงนี้น่าจะเป็น ช่วงฝนแล้วมั้งที่เราคุยกันตอนนี้ก็ช่วงฝนแล้วถือว่าฝน
ใช่ฝนผมก็เจอมา 4-5 ฝนแล้วครับ
นี่ฉะนั้นเราต้องพูดเรื่องฝนละรีดน้ำล่ะ
โอเคการรีดน้ำเนี่ยผมขับนะฮะทั้งฝนตกหมาดๆใหม่ๆซึ่งมันลื่นมากเลยแถวนี้แต่ผมใช้ความเร็วย่านประมาณ80นะการเวลาเราเบรกเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นไม่มีดิ้นไม่มีส่าย
อืมอือฮึ อืม อืม มันเป็นยังไง
เวลาเราเจอเส้นถนนเส้นปะหรือว่าเส้นทึบยางเดิมเนี่ยทับขึ้นไปว่ามันจะรู้สึกอย่างนี้
นิดนึง
นิดนึงนิดนึงแต่ว่า547เนี่ยตอบโจทย์ได้ตรงนี้เสียบเส้นถนนเนี่ยมันรู้สึกว่า
นิดนึง
มันจะดิ้นส่วนใหญ่จะดิ้นซึ่งยางบางทีถ้ามันกลมไปถึงเติมลมแข็งไปเนี่ย
อืม อืม
มันดิ้นได้เลยฮะล้มได้เลยบางคน
แล้วอย่างนี้รถพี่ชินเติมหน้าหลังอะไรยังไงอะคะ
ผมเติมประมาณ29ด้านหน้าข้างหลังประมาณ33ไม่เกินนี้
อืม แล้วถามหน่อยพี่ชินราคามันโอเคสอดคล้องกับคุณภาพไหมในราคา2290
ราคาเนี่ย ผมว่าไม่ได้น่าตกใจเท่าประกัน3ปีหรอก
ทำไมอะประกัน3 ปีมันไม่ดีตรงไหนมันก็ดีโย
โทษนะครับยางบ้าอะไรประกันตั้ง3ปี
ถ้าอุบัติเหตุไม่อาจจะไม่ได้รับประกันไงพี่ชินแต่ถ้าเป็นในเรื่องของค่าของโครงสร้างก็ประกันไปก็ได้นะ
ครับ ครับ ก็คือมั่นใจในโครงสร้างเขาเลย3 ปีเพราะว่าผมดูแล้วให้หักค่าประกันเนี่ยไปสัก500
อืม
1,000เหลือ ค่ายางแค่1,000 กว่าบาท
อืม
จ่ายเถอะครับ นิดเดียวเอง 2,000 นิดๆ
<laughs> พี่ชินคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ประมาณกี่โลอืม
ถ้าเป็นทั่วไปแบบผมเนี่ยไม่ได้บรรทุกของ
อืม
นะครับมีเมียคนเดียวผมว่าอย่างต่ำผมว่าต้องมีประมาณ 20,000 โลอัพ
อันนี้เราเป็นแบบการคาดเดาเริ่มถามพี่ชินไปอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเขาจะหาว่าชักชวนมาแต่พูดแต่เรื่องราวดีๆ
ครับ
เอาเรื่องราวเร็วๆของ547มากกว่ามุมมืดของ 547
โอเคอย่างผมเนี่ยมุมมืดสำหรับผมเองเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมี แต่มันก็มีเรื่องที่มันเบา เบาแต่ก็ไม่ได้เบาแบบว่าจนมันขับไม่ได้นะ คือมันเบาแล้วรู้สึกว่าไอ้ต้องปรับตัว 7-8 โลแรกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่า
อืม
ถ้ารถ standard มาเนี่ย ที่ไม่ได้โหลดหน้า
อืม
ไม่ได้กดหน้าให้มันเตี้ยลง
อืม
ไอตัวหน้ายางเนี่ยมันห่างจากบังโคลนค่อนข้างมาก
อืมมันก็จะเหลือพื้นที่เยอะหน่อย
พื้นที่มันเหลือเยอะ
ถ้าถามกันจริงๆมันมีผลต่อการขับขี่ไหม
นะครับ จริงๆมีผลแค่ความสวยงาม
พี่ชินว่าถ้าสมมติแต่ละคนที่ชอบความสวยงามพี่ชินว่ามันควรโหลดประมาณเท่าไหร่
ถ้าเป็น Giorno+ เนี่ย 1.5 นิ้วกำลังพอดี
นี่ไงแล้วก็มีด้านมืดให้ฟังบ้างเดี๋ยวเขาจะหาว่า
เล็กน้อยเล็กน้อย
ชอบมาเขี่ยแต่ร้านดีๆ
<laughs> ตัวนี้เนี่ย 547 เนี่ยผมว่าเหมาะนะครับ กับ สุภาพสตรีครับนึกออกไหมต้องเขย่งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่แบบทะมัดทะแมงอ่ะเออมันไม่ปลอดภัยอ่ะ
อืม ทำไมเหรอ อืม
แต่ยางตัวเนี้ยมันสามารถ
<chuckles> มันโหลดไง
ลง ถูกต้อง
อย่างน้อยฉันก็มีข้อดีนะฉันโหลดลงมา
มีข้อดีมีก็คือว่ามันทำให้รถมันดู เตี้ยลงตอบโจทย์ได้ดีเดียว
อือฮึ
แล้วก็ความที่นุ่ม ไม่สะท้านมือตอนที่ขับรถยิ่งแถวพระราม 2หรือว่าแถวที่มันทำถนนนะฮะ
อือฮึ
ผมก็คิดว่าตอบโจทย์ได้ถูกต้องตรงประเด็น
ตรงประเด็นดี
ในราคาที่สุดยอดมันตอบโจทย์ได้จริงๆ
อือฮึ
ดีกว่าอย่างเดิมแน่นอน
ฉะนั้นหรือว่าใครมีคำถามอย่างที่เมย์บอกเนาะคอมเมนต์เดี๋ยวแอบไปถามพี่ชินแล้วก็มาเอาคำตอบมาให้
ครับยินดีครับยินดีตอบตามตรง
จริงๆว่างๆก็เข้าไปสอดส่องในกลุ่มพี่ชินได้นะเอาไว้แบบว่าอยากร่วมใช้ชีวิตด้วยได้ไหม
อ๋อได้ครับยินดีครับ
ชื่อกลุ่มอะไรอะพี่ชิน
ก็จริงๆก็จะมีทั้งกลุ่มไลน์แล้วก็กลุ่ม Facebook นะฮะแต่กลุ่ม Facebook หลักๆก็คือ
อืม
Giorno+ 125 Club Thailand
อืม
นะครับกลุ่มไลน์ก็จะเป็นชื่อเดียวกันเลยฮะ
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันชื่อเดียวกัน
โอเคพี่ชินวันนี้ก็อาจจะแบบ
โอเคครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ไม่ต้องอาจค่ะขอบคุณค่ะที่มาแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกัน
ขอบคุณครับ ครับ
แล้วแบบวันนี้นะคะก็อาจจะต้องขอลาไปก่อนนะคะพี่ชินถ้าใครอยากได้รีวิวดีๆสามารถมาที่ช่องทางเพจ
ครับผม
Facebook ของ CST MOTO Thailand ก็ได้นะคะหรือว่าที่รายการ CST Talk นั่นเองเพื่อเราจะมาชวนกันทอล์กไปทอล์กกัน
ได้ครับยินดีครับ
มาแบบถกเถียงเรื่องราวดีๆนะพี่ชินนะก็สุดท้ายแล้วพี่ชินก็อาจจะต้องขอบคุณสถานที่นิดนึงขอบคุณพี่ชินไปแล้วขอบคุณสถานที่นิดนึงร้านที่ชื่อว่าหวังว่าคาเฟ่ที่บางขุนเทียนบอกเลยว่าราคาอาหารถูก
ครับผม ครับ
อร่อยฉ่ำแล้วยังมีพื้นที่บรรยากาศดีๆอย่างนี้ให้อีกนะจ๊ะก็ทุกคนสามารถติดตามได้ของร้านค้าตรงนี้นะวันนี้ไปดีกว่าพี่ชิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย